กลีบกุหลาบโปรยปลาย แต่งหล่อเสริมสวยด้วย skin Crystal Rose เป็นเจ้าของ skin สุดอลังการนี้ได้ที่ PowerPay PowerPay ปลอดภัยไร้ refund ร้านกดเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีจ้า คราวนี้เรามาเล่น Crystal Rose Gwen กันนะคะ น่ารักมากเลยหูย detail ชุดสวยมาก กรรไกรก็สวยมาก เราเป็นผู้หญิงหวานๆค่ะ ไม่มีพิษไม่มีภัย <laughs> เอ้ยสวยอะสวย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 หูใช้คำว่าสวยเปลืองมาก ชับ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 
Ally slain.
สีชมพู ฟรุ้งฟริ้ง ไปแล้วนะเอ้ย อย่า อย่าสู้หัวฮะอย่าสู้หัว อือ เดี๋ยวโดนชับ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  หนีไปไหน
You have slain an enemy.
ไปช่วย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 
Double kill.
<laughs>
You have slain an enemy.
ไอ้แบบ กลัวไม่ตายไง เออ ถ้าเราไม่ช่วยอัดไม่ตาย ฉันกำลังไป
Way.
on my way เยอะยักแล้ว เขา เห็นผมแล้วเนี่ย
On my way.
เข้า เข้า
Ally slain.
เข้าดิเพื่อน
You have been slain.
เพื่อน เพื่อนไปไหน ฉันกำลังไปนะปั้นบอลอ๋อไม่ใช่เป็นคน กำลังไปกำลังไป กำลังโดนใส่รัว มา แทงแล้วแทงแทง
You have slain an enemy.
ข้ามั
Ally slain.
นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Enemy double kill.
อะไรคนคำหน้า ทำไมเลือดมัน
Enemy killing spree. Ally slain.
ไอ้นู่นมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ มันยืนชาร์จ ชาร์จเต็มสูบ หน่วยเก็บสวยมาแล้วจ้า
You have slain an enemy.
นี่ เรารู้ว่าเพื่อนเอาไม่ได้ เก่งไหมเพื่อนเราเก่งไหมอื้อเพื่อนยกนิ้วให้ด้วยเห็นไหม เดี๋ยว เอาลิฟต์ก่อน มาแล้วครับผม เฮ้ยเฮ้ย
Enemy slain.
เฮ้ยจะตาย อู้รอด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 
Double kill. Killing spree.
มาดิครับ เฮ้ยเฮ้ย
Enemy rampage.
ทีละสิบทีละสิบตุ๊ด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 
Triple kill. Rampage. Shut down.
ไอ้นูนู หิวจัด รอด้วยครับผม
Your team has slain the dragon.
เอ้ยรอด้วยค่ะ เรามาแบบเป็นสาวหวาน อ้าว
Ally slain.
หนีไปไหนวะ ยายายาเซตยา
You have slain an enemy.
ก็มาเลยครับ
Ally slain.
ก็มา อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยยายาไอเอ็ดไอเอ็ดโถ่ยโถ่โถ่โถ่เอ้ยช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย โน
You have been slain.
ไอแอดมันเก็บเอาตีไว้อัดหน้าเราอะอืม มีคนใช้สูตรโกงครับ เปิดแมป ไอคนโกงอย่างนี้มันต้องโดน มันต้องตาย
Enemy slain. Ally slain.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Enemy slain.
โอ้โห ผมต้องเข้า ใคร ใครนิ่มๆ
Ally slain. You have slain an enemy.
ไอเอ็ น โอ้โห เนี่ยครับหลวงหลัง
Double kill. You have slain an enemy.
อุ้ย ปัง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 อุ้ย
You have been slain.
เกือบดี
Enemy double kill.
ไปแล้ว เพื่อนไอ้นูนูไอ้นูน
Enemy killing spree.
ู นูนูใช้พลังตรงนี้ โอ้โห เลือดลดไปเยอะมากเต็ดมากเลยครับ
Enemy slain.
อุ้ยเขายังรอดอยู่นะ
Enemy slain.
เยาเยา
Shut down.
เยาสไลด์สไลด์เอ้ย จะตามมอกาน่าทันหรือไม่ มอกาน่ากระโดดไปแล้วครับอุ้ยยาโซสไลด์ตาม โดนจับ โดนขัง โดนบอ โดนอีกได้ แอก
Ally slain.
เคยอ่ะ เล่นสู้กับ Gwen ที่มันเกิดเกิดโอ้โห
Enemy slain.
ถึงจะตัวบางๆ แต่แบบกว่าจะตาย ไอ้ท่าหมอกมันอ่ะ น่าเกลียดมากอู้อ่าไอ้นี่นี่นี่นิ่ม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 โดนโดนโดนฉับฉับให้หมดฉับฉับให้หมด
You have slain an enemy.
ฉับฉับให้หมด แต่นะ เอสเฮ้ย ไอ้โมกาน่า ไม่งั้นได้แล้วเราจะได้ skill รวยอยากได้อ่ะ เฮ้ย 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 เคลียร์มันก่อน
Enemy slain.
เคลียร์มัน เฮ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนโอ้ยโยเฮตงอุ้ย ทันไหมเนี่ย
Enemy slain.
ทันไหมแต่นะ
Double kill. Killing spree.
เอาดิ เฮ้ย มาจะสู้ใช่ไหมเราอะจะสู้ใช่ไหม
Enemy slain.
โอ้โหเพื่อน
You have been slain.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรที่ไหนแล้วเขาเอาบาลอน
Attack the Elder Dragon.
เอลเดอร์ก็ได้ไปเร็ว
Engage.
ช่วยเพื่อนหน่อย
Attack the Nashor.
เร็ว เอลเดอร์สวนเลยโอ้ยเขารู้แล้วศัตรูมาแล้ว ไม่นะโยเน่
Ally slain.
รอดหรือไม่รอดหรือไม่เฮ้ยระวังระวังระวัง อุ้ย
Your team has slain the Elder Dragon.
โอ้ยาโอเอ็ม วี พี เลยครับกลางวินวงไม่งั้นอัดโดนล้าได้นะเมื่อกี้ โอ้โหโยเฮตงผมมาแล้วผมมาแล้ว ไล่อยู่ไล่อยู่ อะไรเยอะแยะไปหมด
Enemy slain.
นี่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 แรง จัดครับบอกเลยว่าแรงจัดเฮ้ย
Enemy is unstoppable. Enemy slain.
แรงจัดเลยป้อมยิงแรงจัด
You have been slain.
ไหวไหมไหวแหละมา ไหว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  เอ้ยไหวไหวไหว โอ้ยดู damage พวกเราสิแรงมากแรงมาก
Your team has slain Baron Nashor.
เฮ้ยเขาสู้กันแล้วมาดิ เพื่อนมาแล้ว
Killing spree. Double kill. Rampage.
อุ้ยอุ้ย
Ally slain.
ผมด้วยผมด้วย
Shut down.
อืม
Enemy turret destroyed.
เอามันดิเอามันเอ้ามันหายไปไหนวะ
Killing spree. Enemy slain.
โธ่ <laughs> มัน สลับร่าง
You have been slain.
จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ
Victory!